ครับ สวัสดีครับ Fc แล้วก็ เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมในช่องของแอดทวีศรีมูลนะครับ เมื่อวานนี้ทางแอดก็ได้ซ่อมนะครับ ซ่อมเตาตัวนี้นะครับ สาเหตุที่ว่าต้องซ่อมเพราะหยังติครับ เพราะว่า ถ้าเฮาบ่ซ่อมนะครับ เวลา แอด ทำงานนะครับมือมือไปโดนนะครับไปโดนที่ว่าส่วน ส่วนที่ว่ามันผุก่อนนะครับ มันเคยบาดมือนะครับแล้วมันเป็นสนิมนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ระวังนะครับเพราะว่า ถ้าเกิด ถังของไผชำรุดนะครับก็ขอให้รีบซ่อมนะครับเพราะว่า อุบัติเหตุมัน ผิดพลาดได้นะครับบางที่เฮาทำงานนะครับมันมือไปโดนนะครับเพราะว่า เคยโดนมือมาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเฮาบ่ซ่อมนี่นะครับ ไอ้แผ่น เซรามิกไฟเบอร์นะครับ มัน มันมันจะยุ่ยออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วแผ่นตัวเนี้ยมันมันกัด ผุก่อนนะครับ ด้วยสาเหตุที่ว่าเมื่อก่อน แอดเอาเอาถังนะครับตั้งไว้ข้างนอกนะครับ เราโดนฝนนะครับ พอโดนฝนน้ำเข้านะครับ น้ำเข้าซึมเข้าไปนะครับ แล้วก็ เฮ็ดให้เป็นสนิมพอเป็นสนิมมันก็ผุก่อนนะครับ เรามาโดนไฟนะครับ แล้วที่นี่ แอดสังเกตเบิ่งว่าส่วนบนนี่สิบ่ผุก่อนนะครับเพราะว่า มันแห้งนะครับเพราะว่าเวลาน้ำฝนมันลงไปมันก็ไปค้างอยู่ตรงช่วงสุดท้าย แถวนี้จะผุก่อนเบิดเลยนะครับ แล้วอีกอย่างสาเหตุที่ว่า เฮาเป็นหยังถังเฮาคือ ผุก่อนหรือว่าขาดตรงนี้นะครับเพราะว่าเวลาเฮาเก็บถ่านนะครับ แอด บางที่กลิ้งลงนะครับ มันหนักนะครับก็ต้องใช้ระบบกลิ้งข้างนะครับหมุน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 นะครับ บางที่โดน สิ่งต่างๆแน่มันก็เสียหายนะครับแต่ถ้าเฮาซ่อมส่วนนี้มันก็สิแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็การใช้งานก็สิยาวนานขึ้นนะครับ ก็ วิคลิปนี้ก็มาบอกทาง เอฟ ซี ว่าถ้าเกิด เตาของเฮาผุก่อนในลักษณะนี้ก็ควรซ่อมแบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีซ่อมง่ายๆนะครับการ แอดใส่มีดนะครับกับ กรรไกรตัด สังกะสีหรือตัดโลหะนะครับแค่นั้นนะครับ บ่ บ่ได้ใส่ลูกหมูหรือว่าใส่อิหยังนะครับหลายอย่างนะครับก็มีสว่านตัวหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ F C หรือว่าเพื่อนๆนะครับถ้าประสบปัญหานี่ก็ขอให้ซ่อมนะครับ จะได้ อายุถังของเราก็จะได้ ใส่โดนๆนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาบอกกันนะครับเกี่ยวกับการซ่อมถังนะครับเพิ่มเติมนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับสวัสดีครับ